ไปดูการเวิร์กช็อปของรากแก้วกันเลยนะคะ ครั้งนี้ค่ะมีใครกันบ้างนะคะที่เวิร์กช็อปค่ะ ก็มีก้าวมีพีทมีหลุย แล้วก็มีพี่กูผู้กำกับนะคะ แล้วก็มีครูอูโน่กรินค่ะ ครูโอโน่นี่ก็เป็นเออสอนการแสดงในครั้งนี้นะคะ
สอนการแสดงใช่ไหมครับ
แล้วก็เขาก็จะทำงานกันในเรื่องของ character ของตัวละครให้ชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เปิดกล้องถ่ายทำไปแล้ว ห้า คิว แต่ละคนเนี่ยก็เต็มที่กับการแสดงมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อุปสรรคที่เจอกันเนี่ยก็แตกต่างกันไป จะเป็นเรื่องอะไรกันบ้างเอาไปฟังกันนะคะ
เราก็มาหาแนวทางร่วมกันแหละครับว่า จะเล่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ เราก็ทำของเราเองมาก่อนอะไรเงี้ยก็มาดูว่าคนหนึ่งคิดยังไงแล้วตัวละครคนหนึ่งเป็นยังไงซีนเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีปัญหากับชื่อเมียตัวเองครับ ซึ่งน่าจะเป็นปัญหาใหญ่หลวงมากสำหรับผมเพราะว่าเราต้องเข้ากับเขาตลอด แล้วเป็นชื่อผมก็เลยคุยกับพี่กูอยู่เนี่ยครับ วีเฉยๆได้ไหมหรือชาได้ไหม
ตัวตัวละครชื่อชาลวี หลุยเขาเรียกชาวลีตลอดเลยอะครับ
ชาวลี ใช่ครับ แต่ว่า มันมันก็แปลกเหมือนแปลกเหมือนกันนะตอนที่ผมคุยกับอาจารย์อีกคนนึงเนี่ยพูดได้
คุยกับนักแสดงอีกคนหนึ่ง
อีกคนนึงได้ แต่ว่าเวลาหันมาแล้วต้องพูดคำเน้น หรือว่าต้องคำต้องใช้คำเน้นอย่างเงี้ยฮะมันจะเลยมีมีไปไปมีปัญหาตรงนั้น
ปัญหาอย่างหนึ่งที่เราเราก็คือคู่เนี้ยสนิทกันมาก แล้วแบบก้าวบอกพี่กูฉากทะเลาะหนูว่าพอไหวฉากหวานหนูแบบ หนู <laughs> เราบอกไม่เป็นไรไม่ได้เดี๋ยวพี่จะส่งมา work อีก
ชีวิตจริงก็คือแบบชอบกวนๆกันอยู่แล้วแล้วหนูก็ชอบแกล้งพี่พีทอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบพอมันเข้าแบบเดี๋ยวจะ love scene ด้วยกันไปมองตากันมันก็แอบขำกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเนาะเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ่ายไปห้าคิวไม่มีโลสบายเลยอะครับ วันแรกก็รถทัวร์อยู่ในรถทัวร์กับขนส่ง แล้วก็สองสามวันก็ไปอยู่ที่ร้อนร้อนหมดอะพี่พี่ยังไม่ได้เข้าห้องแอร์เลยเนี่ย
จ่อพัดลมแป๊บๆหนึ่งปิดแค่วิเดียวเหงื่อมันสามารถทะลักออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบพี่กูบอกว่าฉันแยกน้ำตากับเหงื่อไม่ออก
เหงื่อไม่ออก
ค่ะโอ้เดี๋ยวนี้การทำงานเขาละเอียดนะคะบางทีถ่ายไปมีปัญหาเรื่องตัวละครอ่ะกลับมาเวิร์กช็อปกัน
เออ
เวิร์กช็อปกัน
อีกนะคะ
ใช่หลุยไม่เห็นยากเลยชารวีรามิดา
ค่ะ
ไปเล่นแทนเลยไหม
ค่ะแล้วพี่ดา
รามิดาก็ไม่เห็นพูดยากเลยชารวีทำไมจะพูดไม่ได้อะรอติดตามกันนะคะ
นี่ของเรื่องหลุยใช่ไหม
ซึ่ง ใช่แล้วภาพนี้เราไปได้ถ่ายมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
อ่า ค่ะ